สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เย็นวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือว่าสอศ.โดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา จัดการเรียนการสอนสาขาการโรงแรม เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษา ให้สอดคล้องกับตลาดแรงงาน นายศักดามยูคโชค ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาได้กล่าวว่า วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา เป็นวิทยาลัยในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จัดการเรียนการสอนสาขาคหกรรมศาสตร์ สาขาศิลปศาสตร์ และสาขาการโรงแรม ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรี โดยเฉพาะสาขาเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการโดยการจัดการศึกษาในด้านคหกรรมศาสตร์ ที่เปิดสอนมายาวนานถึง 120 ปี เป็นสาขาที่พัฒนามุ่งเน้น ผลิตกำลังคน เพื่อตอบสนองต่อตลาดแรงงาน คือสาขาการโรงแรม ซึ่งขณะนี้มีนักเรียนนักศึกษาที่จบไปแล้ว และอยู่ในสถานประกอบการเป็นจำนวนมาก และประสบความสำเร็จในตลาดแรงงาน ซึ่งทางวิทยาลัยกำลังพัฒนา เร่งผลิตเพิ่มอัตราการผลิตและที่สำคัญเพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้ตอบสนองต่อตลาดแรงงาน เพื่อสอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาล อีกทั้งได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบการ ในการเข้ามามีส่วนร่วมในการร่างหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาเด็กนักเรียนร่วมกัน
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาเป็นวิทยาลัย อาชีวศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับเป็นวิทยาลัยที่เปิด จัดการเรียนการสอนนะครับ ในด้านคหกรรมศาสตร์ ศิลปศาสตร์นะครับและการโรงแรมนะครับ โดย การจัดการศึกษาตอนนี้จุดเด่นของเรานะครับเป็นโรงเรียนทางด้านคหกรรมศาสตร์ ที่เปิด มายาวนานนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นปีที่ 120 นะครับ และสาขาที่เรากำลังพัฒนาและก็จัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นเพื่อให้ผลิตกำลังคนเพื่อตอบสนองต่อตลาดแรงงานแล้วก็ในปัจจุบันนี้คือสาขาการโรงแรมนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ เรามีนักเรียนนักศึกษาที่จบไปและอยู่ในสถานประกอบการเป็นจำนวนมากนะครับและประสบความสำเร็จใน อาชีพนี้ นะครับซึ่งเรา กำลังจะ พัฒนาแล้วก็เร่งผลิตนะเพิ่มอัตราการผลิตและที่สำคัญเราเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มคุณภาพผู้เรียนเพื่อให้ตอบสนองตาม ตลาดแรงงานนะครับแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนั่นคือพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ ในยุค 4.0 นะครับตอบสนองตลาดแรงงานให้มากที่สุดนะครับโดย เราเชื่อมั่น ว่าเราจะสามารถทำได้ นะครับเราพัฒนาบุคลากรของเราพัฒนา วิทยาลัยนะครับและที่สำคัญเราได้ความร่วมมือจากสถานประกอบการ นะครับที่เข้ามามีส่วนร่วมในการร่างหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนและพัฒนาเด็กเราร่วมกันนะครับ
ด้านอาจารย์นิตยาเทพนิมิตรอาจารย์ประจำสาขาวิชาการโรงแรมได้กล่าวว่าสาขาวิชาการโรงแรมของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภามีทั้งระดับปวชและปวส เป็นการศึกษาที่มุ่งเน้นการปฏิบัติจริงในสถานประกอบการได้แก่งานส่วนหน้าโรงแรมงานบริการอาหารและเครื่องดื่มงานแม่บ้านงานครัวและสามารถมีสมรรถนะวิชาชีพตรงตามหลักสูตรตามนโยบายให้เป็นที่ยอมรับในการขับเคลื่อนของตลาดอาเซียนซึ่งมีแนวทางการประกอบอาชีพคือพนักงานต้อนรับของโรงแรมพนักงานส่วนหน้าโรงแรมพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มบาร์เทนเดอร์บาริสต้าอาชีพกุ๊กงานครัวประเภทต่างๆพนักงานจัดเลี้ยง ซึ่งสาขาการโรงแรมของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภามีเครือข่ายที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนในการพัฒนานักเรียนโดยเฉพาะในระดับปวส ซึ่งเป็นหลักสูตรในการจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคี 100% ซึ่งเป็นเครือข่ายที่มีคุณภาพโดยเฉพาะการโรงแรมมีความร่วมมือกับโรงแรมในระดับชั้นนำซึ่งจะคัดเลือกโรงแรมที่มีชื่อเสียงให้นักเรียนได้ไปฝึกเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถไปสู่ระดับสากลได้
วิชาของ การโรงแรมนะคะก็จะมีในเรื่องของ4ส่วนงานหลักนะคะที่สอนจะมีงานส่วนหน้าโรงแรมนะคะก็จะสอนในเรื่องของการต้อนรับนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการงานส่วนหน้าโรงแรมนะคะ งานแม่บ้านจะสอนในเรื่องของการปูเตียงการทำความสะอาดในเรื่องของการผสมเครื่องดื่มนะคะก็จะสอนในเรื่องของ บาร์เทนเดอร์นะคะการผสมเครื่องดื่มที่ใช้วัตถุดิบ ของท้องถิ่นนะคะแล้วก็งานครัวโรงแรมนะคะซึ่งจะมี4ส่วนงานนะคะในการจัดการเรียนการสอนของแผนกวิชาการโรงแรมค่ะในเรื่องของการผสมเครื่องดื่มนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเราจะดูในเรื่องของเทรนด์การผสมเครื่องดื่มซึ่งจะต้องตอบโจทย์ของสถานประกอบการนะคะถ้าจะ ให้ ตามแนวโน้มของท้องตลาดนะคะของสถานประกอบการก็จะต้องดูของนักเรียนที่ไปฝึกประสบการณ์ใน ร้านอาหารในโรงแรมนะคะซึ่งจะมี ณัฐวัฒน์นะคะคงสมพงศ์ที่ได้ทำงานที่ร้านโซเรนโตนะคะซึ่งเป็นร้านที่มีการนำค็อกเทลที่เป็น signature cocktail หรือว่า classic cocktail นะคะมาบริการให้กับ ลูกค้านะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะนำเสนอในส่วนตรงนี้ค่ะ
ก็จากที่ผมได้เรียนในวิทยาลัยนี้ครับก็จะได้เรื่องของพื้นฐานการผสม basic ค็อกเทลต่างๆนะครับแล้วก็ ในการที่ได้ออกไปฝึกงานเนี่ยเราก็จะได้ประสบการณ์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นความรู้ใหม่ๆว่าเทรนด์การผสมเครื่องดื่มเนี่ยในโลกใบนี้ครับเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วเพราะว่าถ้าเราหยุดอยู่กับที่อย่างเงี้ยครับ ก็เราก็จะตามต่างประเทศเขาไม่ทันหรือว่าเราจะนำก้าวเขาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับ ก็ อย่างที่ผมได้ไปฝึกมาก็จะได้เรื่องของ เทรนด์ความรู้ใหม่ๆแล้วก็คลาสสิกค็อกเทลก็สำคัญนะครับเพราะว่า คลาสสิกค็อกเทลเนี่ยเป็นตัววัดเลยว่าบาร์เทนเดอร์เนี่ยมีฝีมือขนาดไหนเพราะว่า signature เนี่ยมันสามารถ เป็นความคิดสร้างสรรค์สร้างขึ้นมาใหม่ได้แต่ว่าคลาสสิกค็อกเทลเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความละเอียดอ่อนมากๆครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าบาร์เทนเดอร์คนไหนจะถนัดทางด้านไหนด้วยบางคนอาจจะถนัดคลาสสิกบางคนอาจจะถนัด signature ก็ได้แต่ว่ามันก็ต้องควบคู่กันไปทั้งสองอย่างครับผม